Yeah คิวคิวรวมพลคนน่ารัก คิวคิว
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
ว้าว กลับมาสนุกกันต่อกับรายการ QQ
QQ
Family Club
Family Club
รวมพล
รวมพลคนน่ารัก
คน น่า รักว้าว
คิวคิวน่ารักที่สุดในโลกนี้คิวคิวเรามาเต้นไปด้วยกัน คิวคิวขอแค่ยิ้มให้กันทุกวันคิวคิวรวมพลคนน่ารักที่แห่งนี้ จะเป็นพื้นที่ของความสดใส เมื่อใดที่อยากมองหาความสุขใจ ตรงนี้นี่ไง
ว้า
จะไปคิว
ว ดูจากการแต่งตัวของน้องๆแล้ว รู้ใช่ไหมครับ ว่าเรากำลังจะไปไหนกัน
แคมปิ้ง
เย้ มีใครเคยไปแคมปิ้งบ้าง ยกมือเลย น้องอเล็กซ์เล่าให้พี่คิวฟังหน่อย
แล้วก็จุดไฟแล้วก็ปิ้งมัชเมลโล่กลางเต็นท์มันก็สนุกครับ
แล้วน้องเฟเฟ่ล่ะครับ เป็นยังไงบ้างเล่าให้พี่คิวฟังหน่อย
มีจุดไฟแล้วก็มีที่นอนแล้วก็มีกางเต็นท์
ไปกางเต็นท์กับใครครับ
ไปกับพ่อแม่ค่ะ
เอาละครับ ส่วนใหญ่เวลาไปแคมปิ้งเรามักจะเลือกไปสถานที่ที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ เช่นที่ไหนมีใครรู้บ้างครับ ที่ไหนครับ
ที่ป่า
แล้วน้องอลิสเคยเข้าป่าไหมครับ
ไม่เคย
ได้ข่าวว่าน้องอเล็กซ์เคยไปเขาใหญ่ด้วย ไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมครับ
เราไปที่เขาใหญ่แล้วเสร็จแล้วเราก็จุดไฟปิ้งมัชเมลโล่หน่อยใช่อะไรก็กินหมูกระทะแล้วพอเราไปกินหมูกระทะเนี่ยเรากินแต่หมู และสเต็กแล้วก็เสร็จแล้วอะไรก็กินไข่เจียว แล้วกินแล้วเสร็จแล้วปิ้งบาร์บีคิวก็กินแล้วเสร็จแล้วอาบน้ำแล้วก็นอน
ขอดูมือคนรักหมูกระทะหน่อยได้ไหมครับ ว้าว ส่วนใหญ่ก็มักจะไปแคมปิ้งที่อุทยานแห่งชาติ หรือลานกางเต็นท์ของเอกชน ถ้าจะให้สนุกสะดวกสบายก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ไปด้วยนะ ไหนเด็กๆ ลองช่วยพี่คิ้วคิดสิจ๊ะ ว่าถ้าจะไปแคมปิ้งเราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ยากันยุง
ยากันยุงไฟ
เต็นท์
ที่นอน
กับข้าว
แล้วก็กล่องยา
มีกล่องยาด้วย เก่งมากเลยครับน้องๆ
กระทะ
กระทะ มันนั้นแหละ
มีที่คีบมีที่คีบ
มีที่คีบด้วย เอาไว้กินหมูกระทะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ช้อนส้อมกางเต็นท์
ไหนใครกางเต็นท์เป็นบ้างครับ เก่งมากเลยครับ เวลาแคมปิ้งถ้าฝนตกต้องทำยังไงบ้างครับ
ถ้ามันจะฝนตกเราก็จะไม่ได้กินบาร์บีคิวหรือว่ามัชเมลโล่เราจะกินอยู่ในเต็นท์แทน
แล้วน้องอลิสล่ะครับ เวลาไปเที่ยวถ้าตากฝนต้องทำยังไงครับ
ต้องกางร่มฝนตกหนูก็ใส่หมวก
ถ้าตากฝนเราจะเป็นยังไงกันครับ
ไม่สบาย
เราจะเปียก เราจะไม่สบายด้วยถูกต้องครับ แล้วตอนนี้แคมปิ้งของเรายังขาดอะไรไปอีกนะ
ไฟ
งั้นเดี๋ยวพี่คิวจะเสกไฟขึ้นมาให้นะครับ 1 2 3
โอ้โห
อย่างนี้น้องอเล็กซ์ก็สามารถปิ้งมัชเมลโล่กินได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่ามันจะปิ้งยังไงอะถ้าไฟมันแฟบแฟบแฟบลงเรื่อยๆอะ
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเวลาจริงๆเนี่ย พี่คิวจะทำกองไฟให้ใหญ่กว่านี้เลย แล้วทั้งหมดนี้นะครับน้องๆ คืออุปกรณ์แคมปิ้งหลักๆก็จะมีเต็นท์ ผ้าใบปูรองเต็นท์ เครื่องนอน อุปกรณ์ให้แสงสว่าง หรือไฟฉาย นอกจากนี้นะครับ ควรจะเตรียมอาหาร น้ำดื่ม อุปกรณ์ทำครัว เตาแก๊สปิกนิก หม้อ จาน ช้อน อุปกรณ์ปฐมพยาบาล ยาสามัญประจำตัว ยาแก้แพ้ ยาทากันแดด อุปกรณ์กันแมลง ยากันยุง เฟอร์นิเจอร์สนาม เก้าอี้ โต๊ะ power bank และกระเป๋าใส่ของใช้ส่วนตัว
ว้าว
เด็กๆรู้ไหมครับ ทำไมเราถึงต้องมีของพวกนี้ ทำไมเราต้องเอาไปด้วยครับ
เพราะว่ามันสำคัญเวลาเอาไปแคมปิ้ง
ว้าว
น้องเฟเฟล่ะครับ
เพราะว่ามันสำคัญ
แล้วน้องอลิสคิดว่ายังไงครับ
ว่ามันสำคัญ
ใช่แล้วครับน้องๆ อุปกรณ์เหล่านี้มีความสำคัญมากๆ สรุปเลยละกัน อุปกรณ์แคมปิ้งที่จำเป็น จะแบ่งออกเป็นประเภทดังนี้ 1. อุปกรณ์อยู่อาศัย 2. อุปกรณ์ทำครัวและอาหาร 3. อุปกรณ์ปฐมพยาบาล และ 4. ของใช้ส่วนตัวนั่นเอง เห็นแบบนี้แล้วไหนมีใครอยากไปบ้าง
ผมครับ อยากไปแคมปิ้งครับอเล็กชอบไปแคมปิ้งเพราะว่าอเล็กชอบไปที่แคมปิ้งและอเล็กก็อยากเห็นไฟ
แล้วน้องเฟเฟล่ะครับ ทำไมถึงอยากไปแคมปิ้งครับ
เพราะว่ามันสนุก
แล้วน้องอลิสล่ะครับ
หนูอยากไปแคมปิ้งเพราะว่ามันสนุก
ถ้างั้นก่อนที่เราจะไปแคมปิ้งกัน เราไปสำรวจข้างในเต็นท์กันก่อนดีไหมคร
ครัับ
บ อยากไปกันไหมครับ งั้นเราไปกันเลย
พี่คิว
ที่สุดในโลกนี้
เข้าแล้ว
เต้นไปด้วยกัน คิวคิวข แค่ยิ้มให้กันทุกวันคิวคิวรวมพลคนน่ารัก ที่แห่งนี้ จะเป็นพื้นที่ของความสดใส เมื่อใดที่อยากมองหาความสุขใจ ตรงนี้นี่ไง จะไปคิว คิว